เหลิมชัยทำอะไร
ทำ ต้มก๋วยจั๊บ <laughs> รอบดึก
เลิกงานมากก็เฮ็ดกับข้าวสู่เมียกิน
เลือดวะ
เลิศ
เทียบวะ
โอ้โห ต้มรวมเลยบ่เธอ
ต้มรวม
จักห่อนี่
สี่ห่อ
ไม่กิน3คนคือ4ห่อวะ
อ้าว เพื่อความอุกอุย
<laughs> อยากจะคล้องว่ายิ้มถึงแล้ว
ไม่ เส้นมันต้องเส้นมันต้องต้มนานหน่อยเพราะว่ามันเป็นไอ
เส้นแห้ง
เส้นแห้ง
มันต้องแช่น้ำก่อนเด้มันจังต้มได้
เดี๋ยวเราต้มไปเลยนี่
เจ้าอันเศร้าเอาแป้งออกไปบ่ซั่นมันสิข้นโพดเด้ มันสิเหนียว
แซ่บเพื่อ
มันสิติดหม้อประมาณ เอาสู้เขาเดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาต้มก๋วยจั๊บ เหลิมชัย <laughs> ได้พักหยังเนี่ยล่ะเจ้า
เปิดร้านวันนี้เปิดครัว
เปิดครัวจ้ะตายหิวจ้ะ เอ้
หากิน
ย ใส่ไข่ใส่หมู
นี่ต้อง ใส่ไข่ใส่หมูสับ หมูสับเราก็จะรวนเราก็จะคั่วไอ้
โอนผักเพิ่น
เอาสีรวนเรา
ใส่กระเทียมก่อนติ
นะ
ขอใส่กระเทียมบ่
ขอบคุณก๋วยจั๊บจากพี่เจมส์บอลนะครับ
เกิดประโยชน์อยู่เด้อไอ้บอนเด้อบ่ได้เอาไปทิ่มไปขว้างเด้อ
พี่เจมส์บอลเอาให้ว่านนี่ ยูน
ข้อยคืออยากกินใส่อัน
อยู่ฟิวเจอร์พาร์ค
กระเทียมเจียวหอมๆแท้ว่ะ
หอมเจียวกันเนาะมันเสีย
หอมเจียวเออ หอมเจียวก็ได้เทียมเจียวก็ได้ชอบเบิด
ก๋วยจั๊บมันต้องหอมเจียว
หอมเจียว จัด
หอมซุ่ม
ไอ้เขาไปพับผ้าก่อน
ไป
อันเดียวอยู่ <laughs> รอกินก๋วยจั๊บสูตรเหลิมชัยจ้า ไปได้
กำลัง เฮ็ดหมูสับอยู่ครับ
เอา
ล้วน
พับผ้าแล้วแล้วได้หิวแล้วได้
ได้แล้วพร้อมแล้ว
ไป
เอาหมูสับใส่กับตกแต่งหน้าเบาๆ
โอ้โห เลิศ นี่ล่ะ ไข่แบบนี้ล่ะชอบมาก พี่น้องมากินนำกัน แมลงเป้งปัง ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่
พอคั่วเนาะ
ตีสี่แล้วข้าเจ้านอนไปแล้ว <laughs> ลุย ว้าว ใส่หมูสับเข้าไปแล้วแบบจุกมาก ทุกคนก๋วยจั๊บร้านลุงเหลิม ครัวลุงเหลิมเปิดแล้วอันนี้ก็เป็น โรยหน้าด้วยผักชีมีหอมเจียวแล้วก็มี พริก เขาเรียกว่าอะไรวะพริกผัดป่ะพริกผงพริกป่น มาพี่น้องมากินนำกันตอนนี้เวลาประมาณ เท่าใดละไอ้
ตี 5จะ 6 โมงแล้ว
ตี 5สิ ตี 5สิครึ่งแล้วพี่น้องโอ้ย มื้อนี้ลงหัน ตี 3กว่าสิมาฮอดหม้องพักมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็คืนนี้เราไปร่วมจอยกันที่ตลาดลาว ไสเกาะ
มาตาพุดระยอง
มาบตาพุด ระยองนะคะ มาขอบคุณพ่อครัวเหลิมชัย ที่ ดูแล ดิฉัน แล้วก็ไอวีนะคะ ขออนุญาตกินค่ะ บ๊ายบาย โอ้ว้าว เป็นไงเฮ้ย
จ้ะ
อือหือ โอดโพ อือหือไอ้นี้ยังหมดเสียทอนนะ
พ่อครัวหัวปาก
<laughs> แซ่บปะ โอ้ย คัก